มีความสุข
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำเดียวค่ะ มากินข้าวเช้านำเดียวค่ะจักโมงแล้วนี่ 4:56ค่ะเนาะค่ะ เมนูยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องหิวข้าวแล้วเมื่อคืนนี้ก็นอนดึก นอนบ่หลับไหมเคยนอนดึก4-5 ทุ่มเที่ยงคืน สูงสุดตี 1เอาไปเอามารถนอนตี 1ได้ไหมคะเมื่อคืนนี้ นอนเป็นตี 1เลย นอนตี 1เลยเฮ็ดคลิปบ่แล้วซ้ำค่ะเมื่อคืนนี้ทำคลิปไม่เสร็จเลย ทำคลิปไปคลิปมาได้สามคลิปค่ะเมื่ออันคืนนี้เนาะอยากนอนง่วงนอนก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนพี่น้องมากินข้าวค่ะ อันนี้เป็นมะม่วง งามปะบักม่วงอยู่ไอ้สวนหลังบ้านเจ๊ตังค่ะพี่น้อง สวยสวยไหมดูดิ อันนี้มะม่วงอยู่สวนหลังบ้านนะคะ ปลูกเองนะจ๊ะ ไม่มีอย่างหรอวะไม่มีแนวอันนั้นดอก เอาให้เบิ้งเฉยๆ ให้ดูเฉยๆไหม อันนี้ก็ กำลังเริ่มกินเมียง กินเมียงแซ่บๆ อันนี้มะม่วงแก้ว ตาแซบนะคะพี่น้อง เป็นตาแซบปะ เขาเรียกว่าบักม่วงก้นซอดเขาเอิญนั่น เนาะ แต่ลูกงามๆ เวลาเราเดินไปหลังบ้านนี่เราก็เก็บมา เก็บมา ถ้าเก็บจริงๆนะจะได้วันละกระจาดเห็นไหมคะพี่น้อง มาเด้อมากินด้วยกันนะ เก็บได้วันละเป็นกระจาด <laughs> ก็ได้น้อยได้เยอะอยู่นะ ได้วันละกระจาดพุ่นนะ หิวข้าวค่ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินข้าวกับ เจ๊ตัง เอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยค่ะเมื่อนี้ วันนี้เราจะเอาตัวเลข นำโชคค่ะพี่น้องมาให้แฟนคลับอีกแล้วนะคะ ตัวเลขนำโชคของเราเนาะ เมื่อวานนี้กับเข้าได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อเพิ่งเป็นทั้งโต๊ะทำงานทั้งโต๊ะกับเขาขี้ขานย้ายมองไหมค่ะ เมื่อวานนี้ เรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยนะวันที่ 21เนาะแอดบอกแฟนคลับไปว่า มีเลข7เลข5เลข9เลข0เลข1นะคะ มันก็เข้าไปเลข7ก็เข้าเลข5ก็เข้าเลข9ก็เข้า เลข0ก็เข้าเลข1ก็เข้าเมื่อวานนี้เข้าหมดทุกตัวเลยค่ะพี่น้องวันที่ 21 เมษายน พศ 2563เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้เป็นวันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 เมษายนเนาะค่ะ 2563 นะคะพี่น้องเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูเนาะ มากินข้าวนำเดียวแล้วก็เบิ้งตัวเลขนำ อันนี้กินข้าวสวยมานี่ ไม่ใช่น้อยเลยนี่ <laughs> สองทัพพี อันนี้ก็จะเป็นเมนูลาบหมู เดี๋ยวโชว์ก่อน ต้มหมกหอย เมื่อเจ้าเคยกินว่าต้มหมกหอยบ้านเฮา จิ้มแจ่ว แล้วก็ปลาเผาเมื่อวานกินไม่หมด เมื่อคืนกินไม่หมด โอ้ยลืมไป มีนี่ด้วย ต้มจืด ไอ้เงี้ยงเงี้ยงหลายบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> มันจะหก เจียวแต่เมื่อวานนี้ อันนี้ก็ผัก ผักสดๆนะจ๊ะ เดี๋ยวกินกับปลา ปลาเมื่อวานนี้กินไม่หมดเพราะว่าตัวหนึ่งมันโลกว่า ป้าพี่น้องมา มากินข้าวด้วยกัน เออ เส้นแต่เมื่อวานนี้ตัดเส้นด้วยเหรอ ต้องซื้อกระดาษทิชชู่แบบเป็นไอ้ชิ้นยาวๆมานะ กระดาษทิชชู่เป็นยาวๆอ่ะ อันนี้มันแบบตอนร้านทำอาหารเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกัน พี่น้องก็สิว่า อ้าว มีแต่กินอยู่หั่นแหละ เจ๊ตังมาบอกตัวเลขจักเทื่อ <laughs> มีแต่โซนแนวกินอยู่หั่นละ มาบอกจักเทื่อ ก็บอกแล้ว เฮ็ดคลิปวิดีโอนั้นขอ 10 นาทีค่ะพี่น้อง ให้เว้าแน่จักหน้อย ก็ชวนพี่น้องกินข้าวกินน้ำเนาะ <laughs> อย่าเอาแต่ตัวเลขหลายมันเครียด <laughs> เอาแต่ตัวเลขหลายมันเครียดเนาะค่ะเนาะ เอาบอกก็ได้สนะ อ่ะ โอเค จะบอกก็แล้วกันเนาะ จะบอกก็แล้วกัน เดี๋ยวแฟนคลับ ศูนย์ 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 <laughs> ศูนย์ แต่ว่าโมโหเนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวแอดจะบอกไปเลยนะคะว่า ตัวเลขนำโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคเราวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2563 นะจ๊ะ ตัวเลขนำโชคของเราวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ช่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องนะ ทุกครั้งอย่าลืมเด้อ กดติ้ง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 ให้แน่ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ ใครถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์หน่อยเนาะ แอดก็บ่ได้ว่าอยากแนะนำให้แฟนคลับเล่นการพนันหรือหวย แต่ว่าแค่อยากเอาตัวเลขนำโชคมาบอกเนาะ เผื่อใครอยากจะลองไปเสี่ยงโชคเนาะ ก็อยากให้ทุกผู้ทุกคนโชคดีนำกันเนาะค่ะเนาะ เอ้า พี่น้อง อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย <laughs> ตัวเลขที่ได้มานะคะ ก็คือเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 0 2 4 5 แล้วก็ 0 ค่ะ มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เลข 2 เลข 0 เลข 4 นี่ เลข3เลข5เว้าซับเว้าซับแล้วเมื่อกี้ มาเด้อค่ะพี่น้องป้องปายสุกูสุคนเด้อมากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ กินข้าวน้ำเดียวค่ะ ลาบหมู โอ้ยข้าวหลายโพดกินบ่หมดแบ่งเอาวะ มันเยอะไป กินหลายมันอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายมันอ้วนค่ะแต่ว่ากับข้าวแซ่บแซ่บแบบ โอ้ยบักเขือเราอ่ะ เอามะเขือมากินหน่อยเร็วๆถ้ามีลาบมะเขือในตู้เย็นเอามากิน มะเขือแตงอะไรเงี้ย ขอผักหน่อย แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆน้ำเดียวโอ้ยเผ็ดได้ใจ เอามะเขืออย่างเดียวก็ได้ อุ้ยลาบแซ่บแซ่บเนี่ยอยากกินมะเขือ โอ้ยตักเขาออกจะไม่ได้เขาใส่อีกสิบ่ ลาบค่ะพี่น้องลาบ เพราะมะเขือมันจังแซ่บ กินรสต้มจืด วันนี้ไม่อยากกินต้มจืด จะกินลาบกับบักหอย แซ่บหลาย อร่อยมากๆค่ะ แซ่บ โอ้ย ลืมเก็บผักติ้วมากินกับอันลาบไหมคะ ผักติ้วอยู่ข้างบ้านไหม ที่ปลูกไว้เห็นไหม ผักเราปลูกไว้ หอยแซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำเดียว แซ่บหลาย มาให้เจริญอาหารอยู่บ่ได้แล้ว เอาหอยไต้ออกจากจานไหม หอยบ่มีขา มันกระเด็นออกไง แซ่บแซ่บเลย ประหยัดปลาเขือนะ แซ่บ แซ่บบอก
หลาย
แซ่บหลายๆ แซ่บหลายๆ ค่ะพี่น้อง เจ้าเคยกินบ่ หอยขมบ้านเฮาได้เนี่ย แซ่บหลายเด้อ เอาไปใส่ตู้เย็นนะ กินน้อยๆก็อ้วนค่ะพี่น้อง กินน้อยๆก็อ้วนนะ เพราะว่าคนมันอ้วน นั่งดมกับเขาซื่อๆก็อ้วน <laughs> มันหอม คนอ้วนง่าย อ้วนง่าย ตอนนี้พยายามลดอยู่แต่ลดไม่ได้ ตั้งแต่ช่วงโควิดคนมาอยู่บ้านหลายเขาก็เฮ็ดอาหารหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยอดกินไม่ได้ ปกติยังไม่มีโควิดมีแต่ไปหาตัวเลขไหมคะ ขี่รถเหาะเหินเดินอากาศอยู่ น้ำลายไหลนำเจ๊ตังเด้อพี่น้องเด้อ ถึงปะเนี่ย หอยขมจิ้มแจ่ว แจ่วอะไร แจ่วก็ อันนี้เป็นแจ่วใส่ข้าวคั่ว พริกป่น ผงชูรส น้ำปลามะนาว แค่นี้ก็แซ่บหลายเด้อพี่น้อง บักหอยขายถึกๆ เนี่ย ถุงละ 20 บาท บางคนก็ไม่ได้ขายเอามาฝาก อยู่บ้านนอกหาแนวกินง่ายกว่าอยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นง่ายแบบนั้น หมายความว่าไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะนะ อาหารบ้านเรามันก็ไม่แพงมาก ตัวเลขที่บอกไปนะคะพี่น้อง ตัวเลขที่แอดบอกไปน่ะ เดี๋ยวบอกอีกรอบนึงก่อน 2 3 4 5 แล้วก็ 0 นะคะ ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทเด้อ ช่องนี้แหละค่ะ เป็นตัวเลขนำโชค ตัวเลขนำโชคมีอยู่สองช่อง สุภลักษณ์ได้เอาลงสองช่อง วันนี้เอาลงสองช่องนะคะ แขกบ่ได้รับเชิญกลับมาตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะห่อปลาด้วย ปลาเมื่อคืนนี้กินไม่หมดค่ะพี่น้อง กินไม่หมดก็เลย กินวันนี้ต่อ เพราะว่ากินเมื่อคืนนี้ก็อร่อยอร่อยไหม กินอีกรอบนึงก่อน อร่อยหลายๆเด้อ โอ้ยเผ็ด กินไปกินมาเผ็ดไหม ใครที่ยังไม่ดูเด้อพี่น้อง ใครยังไม่ดู ตัวเลขที่จับคู่ให้เด้อค่ะ เข้าไปดูนะ ช่องเจ๊ตัง บิวตี้กับช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะ ช่องนี้ไม่ได้จับคู่เด้อพี่น้องไปจับคู่เอาเองเด้อค่ะ ถูกไม่ถูกก็อย่าลืมนะ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อย แซ่บ แซ่บมาก กินหมากหอยอีกก่อน หอยขม จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วแซ่บๆ ถึงบ่เนี่ย แจ่วถึงบ่ เผ็ดเผ็ดแต่ก็อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง ปกติกินกับข้าวเหนียวนะ แต่ว่า ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียววันนี้มีข้าวสวย แล้วแต่อารมณ์ผู้เฮ็ดค่ะ เขาเฮ็ดอันใดให้กินเฮาก็กินพี่น้องเฮาจะจมเฮาจะบ่นนะมีหน้าที่กินอย่างเดียวนะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันค่ะ แซ่บหลาย พัดลมก็เสียอยู่เหือน เดี๋ยวจะได้ไปซื้อพัดลมอยู่พี่น้องอากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อนโควิดกับพ่อแห่แล้วยังสิมาฮ้อนแดดอยู่ เผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่ก็อร่อยดี นะ อย่ากินมากเขาบอกว่ามันจะอ้วน ว้า ขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นเพราะมันแข็งน้ำไอ้ตู้เอะมักโมอ่ะ เราต้องเอาไว้ใต้ช่องฟิตไม่เอาใส่ช่องฟิตเกิน แซ่บๆหลายเด้อค่ะ พระเจ้าบ่ได้กินน้ำเนาะพระเจ้าก็บ่แซ่บ ไม่ใช่น้ำเย็นแต่เป็นน้ำอุ่นวันนี้ ไม่กินน้ำเย็น เพราะว่าเจ็บคอ โอ้ยน้ำหอน หอนโพด เอาเทน้ำเย็นใส่ให้หน่อยดิ <laughs> มันเย็นเกินไปเห็นไหม โอ้ มันร้อน เอาพอ พอ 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 โอเค thank you โอ้ย พี่น้อง กินเผ็ดแล้วมากินฮ้อนไหม เพราะว่าจะกินน้ำอุ่นแต่เช้าหรือว่าได้กินก็เลย เอ้า โอเค วันนี้จะไม่กินน้ำเย็น เพราะว่ารักษาเสียงก่อน แซ่บหลายค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ อุ้ย 14 นาทีแล้วมันโดนโพดเนาะค่ะ ว่าสิปอกบักม่วง พี่น้องบ่ได้กินน้ำโดน เดี๋ยวสิไปกินคนเดียวนะ ถ้าใครอยากกินเดี๋ยวค่อยตามมาคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังเหลืออีกเยอะ ถ้าใครอยากกินให้ตามมาคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ติ้ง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 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามทุกสี่ช่องทางของเจ๊ตังด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้ะ ขอให้ทุกคนมีโชคเด้อค่ะ รวยๆ รวยๆ จ้า จุ๊บๆ ค่ะ